สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปูเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปูเป้จะมาสอนเด็กๆวิชาภาษาไทยนะคะ ฝึกเขียนหัวของพยัญชนะนะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึงคังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพัดตะปะตักหุนหันทอฐานเข้ามาลองทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพางเอาตั้งโฟฟันสะอาดจังพอสำเภากลางวัน พอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูก
เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเด็กๆนะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นฝึกลากเส้นตามรอยปะนะคะ ในการเขียนหัวของพยัญชนะนะคะ เด็กๆ วิชาภาษาไทยนะคะ ในการเขียนตัวอักษรเด็กๆจะสังเกตว่ามีหลายตัวเลยใช่ไหมคะ ที่มีการขอดหัวก่อนนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนการขอดหัวของพยัญชนะกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆเตรียมดินสอ แล้วก็ยางลบให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวมาเขียนไปพร้อมกับคุณครูปูเป้เลยนะคะ เริ่มจากจุดสีเข้มๆที่เขามีให้นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เป็นจุดสีชมพู เราจะเริ่มจากตรงนั้นนะคะ เด็กๆ เริ่มจากจุดนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างนะคะ เด็กๆ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างถูกต้องค่ะเด็กๆค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ขอดหัวโค้งขึ้นข้างบน แล้วก็ขีดลงข้างล่างนะคะ ขอดหัวโค้งขึ้นข้างบน แล้วก็ขีดลงข้างล่างค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ข้างล่างก็ทำเช่นกันนะคะ เด็กๆใช้ดินสอขีด แล้วก็โค้งขึ้นไป แล้วก็ลากลงข้างล่างนะคะ เด็กๆ ถึงจะไม่มีรอยปะนะเด็กๆ แต่เด็กๆก็ต้องขอดหัวแล้วก็ขีดลงมาข้างล่างแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นเหมือนข้างบนเลย เก่งมากค่ะเด็กๆ ถ้ายังไม่สวยนะ เด็กๆสามารถลบแล้วก็เขียนใหม่ เขียนสวยๆได้นะคะ เด็กๆ ตั้งใจเขียนด้วยนะ เก่งมากค่ะ สุดท้ายก็ขอดหัวโค้งขึ้นข้างบนแล้วก็ขีดลงข้างล่างนะคะ เก่งมากค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสุดท้ายแล้ว สวยมากค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นการระบายสีจีราฟนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องระบายสีด้วยนะคะ จีราฟสีอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองหรือว่าสีส้มก็ได้นะคะ เด็กๆ ก็ให้เด็กๆระบายสีไปเลยนะคะ ทั้งสี่ตัวเลย มีจีราฟสี่ตัวนะคะ ฝึกนับด้วยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีจีราฟสี่ตัวนะคะ เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูปูเป้ดูด้วยนะคะ เด็กๆว่าเด็กๆเขียนสวยแค่ไหนเอ่ย คุณครูปูเป้จะให้ดาวเด็กๆนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เจอกันใหม่วิชาหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย